ที่จังหวัดสมุทรสาครนะครับซึ่งก็เป็นจังหวัดที่เป็นจุดเริ่มต้นของการระบาดระลอก 2 บางคนใช้คำว่าเป็นต้นเพลิงหลังจากนั้นมันก็จะมีสะเก็ดไฟที่ออกไปตรงพื้นที่ต่างๆแล้วมันก็ค่อยๆลามไปตอนนี้คุมได้เกือบหมดแล้วตัวต้นเพลิงเองสมุทรสาครเนี่ยเขาตรวจเชิงรุกอย่างเต็มที่จนอย่างที่เมื่อวานเรารายงานข่าวไปว่าทางคณะกรรมการของจังหวัดเนี่ยเขาเตรียมพิจารณาว่าอาจจะกลับมาเปิดตลาดกลางกุ้งจุดแรกสุดที่เจอแรงงานเมียนมาผิดกฎหมายติดมากมายเนี่ยน่าจะกลับมาเปิดได้กลางสัปดาห์หน้านี้แล้วซึ่งเขาบอกว่าถ้าหากว่าเดี๋ยวตรวจครั้งสุดท้ายคือวันศุกร์นี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
22 มกราคมถ้าคนที่ไม่เคยติดเชื้อเลยเป็นสีขาว 1,200 คนออกมาเรียบร้อยเนี่ยจะเปิดตลาดกลางกุ้งแล้วซึ่งหนึ่งในคนที่ทำมาค้าขายตรงนี้เจ้าของแพเจ๊เอี่ยวคุณอภิรัตน์ฉายาพันธ์หรือเรียกกันว่าเฮียต้นเนี่ยเล่าให้ผู้สื่อข่าว นิว18 ฟังว่าตอนที่ปิดตลาดกลางกุ้งอยู่นี่นะได้รับผลกระทบหนักมากทุกคน ไม่ว่าจะเป็นคนที่เป็นเจ้าของกิจการอะไรต่างๆเหล่านี้คนที่มาซื้อมาขายก็ด้วยอย่างเจ้าของกิจการเนี่ยมีลูกน้องไม่ต่ำกว่าพันคนแล้วเกษตรกรผู้เลี้ยงกุ้งอีกล่ะเพราะว่าตรงนี้เป็นศูนย์ใหญ่ในการขายกุ้งของทั้งประเทศจะภาคใต้ภาคกลางภาคตะวันออกก็มาขายกันตรงนี้ซึ่งจริงๆแล้วหลักๆเนี่ยเขาขายเพื่อส่งออก 80-90% เลยนะครับที่เหลือไม่ถึง 10% นี่เป็นการค้าขายสำหรับการบริโภคในประเทศ ในฐานะที่เป็นผู้ซื้อขายกุ้งในตลาดกลางกุ้งตรงนี้บอกได้เลยว่าจริงๆส่วนใหญ่ตรงนี้เป็นกุ้งน้ำจืดซึ่งปลอดโรคโควิดอย่างแน่นอนที่ผ่านมาเนี่ยพ่อค้าแม่ค้าเกษตรกรได้รับผลกระทบอย่างหนักหน่วงเกษตรกรไม่รู้จะเอากุ้งไปขายที่ไหนไปเปิดตลาดขายที่อื่นก็ขายไม่ได้เหมือนที่เคยขายที่นี่แล้วเวลาที่เขาเลี้ยงกุ้งอยู่เนี่ยพอมันไม่มีที่ให้เขาขายจะปล่อยมันอยู่ในบ่อต่อไปก็ไม่ได้เพราะว่าพอมันเกินกำหนดจับขายกุ้งจะตายยกบ่อพอเปิดตลาดเนี่ยไม่ใช่แค่พ่อค้าแม่ค้าที่ดีใจลูกค้าที่มาซื้อและเกษตรกรที่เลี้ยงกุ้งก็ดีใจมาก โทรศัพท์มาถามกันใหญ่ว่าจะเปิดจริงๆเมื่อไหร่ซึ่งเขาเชื่อนะครับว่าจะไม่มีปัญหาเพราะว่าระบบการป้องกันโรคเนี่ยดีอยู่แล้วแต่ละแพเนี่ยเขาใส่ใจต้องใส่หน้ากากก่อนเข้าตลาดตรวจวัดอุณหภูมิใช้แอลกอฮอล์ล้างมือแต่โรคที่มาเนี่ยส่วนใหญ่มาจากแรงงานข้ามชาติผิดกฎหมายเพราะฉะนั้นขอวิงวอนไปยังผู้ประกอบการอย่าใช้แรงงานข้ามชาติผิดกฎหมายเพราะไม่ได้เกิดผลกระทบต่อท่านคนเดียวแต่มันกระทบไปทั่วทั้งประเทศยอมจ่ายเงินจ้างแรงงานถูกกฎหมายอาจจะเสียค่าแรงเยอะกว่าหน่อยแต่มันดีกว่าและช่วยหยุดขบวนการค้ามนุษย์อีกด้วย ซึ่งถ้าผู้ประกอบการได้ประชุมกับทางจังหวัดวันนี้ก็น่าจะมีการทำความสะอาด เพื่อรองรับการเปิดตลาดอย่างเป็นทางการต่อไปแล้วเดี๋ยวหลังเลิกตลาดแต่ละวันเขาจะฉีดน้ำยาฆ่าเชื้อคลอรีนอะไรต่างๆล้างแพล้างพื้นฉีดน้ำยาฆ่าเชื้อให้หมดเลยเชื่อว่าตลาดกลางกุ้งของเราจะปลอดภัยปลอดโรคให้เกิดความสบายใจของผู้ซื้อผู้ขายทุกคนอย่างแน่นอนครับ
ใช่ค่ะซึ่งคาด
กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากนิว18 กันนะคะ